กราบสวัสดีให้พี่น้องชาวโคโนฮากันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Fishing God กันนะครับของค่ายสเปซนะกับทุน หนึ่งพัน point วันนี้เราจะมาเล่นกันที่ห้อง Expert นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องกันเลยละกันนะครับวันนี้อยู่กันที่ด้านซ้ายล่างนะครับฝากปืนสิบ point กันอีกเช่นเคยนะครับแหมพูดอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยนะผม ก็เป็นวิธีที่ถนัดที่สุดนะครับเราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละมันต้องใช้วิธีที่เราถนัดที่สุดอยู่แล้วนะครับผม ก็พยายามหาอะไรที่มันเข้ากับตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ไปนะ แมงกะพรุนไฟฟ้าครับผมตัวแรกของเราครับช็อตแบบนี้จะได้เท่าไหร่ครับผมแต่เต็มหน้าอยู่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ point ครับผมโอเคครับได้ไม่เยอะแต่ได้ทุนคืนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะหกร้อยห้าสิบครับผมที่วานนะครับ วานมาแล้วหกร้อยห้าสิบครับคนอื่นจะมาไม่ได้เออปักเป้าอีกห้าร้อยครับผมมังกรทองอีกเก้าร้อย point ครับ มาดีครับแบบนี้แถวฟุดๆมาอีกห้าร้อยห้าสิบ point ครับผม
Are rich. All the wealth of the ocean belongs to you.
มา มา
You are rich.
มาอีกมาแปดร้อยมังกรฟ้าครับผมลั่นกันมารัวๆครับกำไรขึ้นมาแล้วนะครับผมตอน นี้
You can become a king now.
มาอีกยังไม่หมดครับตามมาด้วยปูปืนสว่านนะครับผม ยิงยิงไปเอาตรงเอามุมไหนดีวะเดี๋ยวก่อนมุมมุมนี้มุมนี้แล้วกันอืม โชเชะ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 โชเชะเอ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 ะโอ้สามร้อยเอง ไม่เป็นไรครับไปต่อครับตอนนี้กำไรมีอยู่ สองพัน point นะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะ มังกรมาอีกแปดร้อยนะครับเมื่อกี้นี้ ถือเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆแต่เรายังต้องไปกันต่อนะครับ เรายังหยุดกันเท่านี้ไม่ได้นะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน point แล้วนะครับกำไรรู้สึกว่าเหมือนจะเข้าเนื้อละเดี๋ยวจะเข้าเนื้อนะ ลงทุนกันดีๆหน่อยเดี๋ยวจะตุยเย่อ่าได้ปูระเบิดมานะครับถ้าอย่างนี้รอดครับไม่น่าตุยเย่สี่ร้อยนะตัวเดียวนะ โอเค เหลืออยู่เก้าสิบนะครับเคลียร์เศษเลยละกันครับพอก็พอวันนี้อ่าได้มาเจ็ดสิบ พอก็พอนะครับผมอ่าเอาหนึ่งพันหนึ่งร้อย point โอ้โหแจ๋วอ้าวนัดเดียวมาด้วยแมงกะพรุนไฟฟู มังกรพันไฟฟูแมงกะพรุนไฟฟ้าเยดโดโอ้อีกสี่ร้อยครับผม อ่ะเคลียร์เศษเก้าสิบทิ้งเลยละกันสองตัวสุดท้ายก็ทำมาให้เราก็ได้กำไรเพิ่มกันมาเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้เราก็จบกันที่กำไรนะครับผม หนึ่งพัน เอ้ย สองพัน นะครับ สองพันห้าร้อย point นะสำหรับใครที่สนใจและชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ซิ่งรถสปอร์ตและกูอยากตีผีนี่กูมาเป็น bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมาก็ไม่เลิกก็ไม่ดีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราไว้น้องนักหนึ่งขับรถชมเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องแล้วไปหาสักหนึ่งหมูทุกทีแม่สัตว์ยาวไปสักหนึ่ง
บางบางซื้อเธอได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์สี่สิบ
ถึงเลยไม่มีใครรอดและใครแค่ยี่สิบที่ถุงก็แบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ